คุณยืนรอรับตังค์กันเหรอครับผม
ครับ
เขามายืนทำอะไรกันเหรอครับ
คือคือคือก็คือเก้าเส้นเก้ากิโลใช่ไหมฮะ ครับคือ ครับผมคือ คือคือเข้าเข้าเก้ากิโลแล้วก็เลี้ยวขวา หลังตึกคอม ครับ ครับ ครับผม
ถ้ายืนดูแลประชาชนก็ดีไปอย่างนะ
ครับผม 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 ครับผมครับสวัสดีครับ ไม่มีใครโทรบอกพี่เลยมึงเขียนหัวบินมาโอเคได้ยังไงวะ
โทรบอกอะไร firm เวลาเหรอ
เฮ้ย มาตั้งกันจังซี่บ่สู้ดิ
เฮ้ยอยู่นี่ยังสิละ
อืม อย่างนี้เลยแล้ว
ดีราชานะ
มาดูจับกูตัวเหี่ยวมาดู
อ๋อเรียบร้อยเอารถเก๋งโดนด้วย
อ๋อ
ด่านก็ไม่มีตรงมุมอีก
กลวยก็ไม่ตั้งอย่างนี้ครับ ขายคิดเลย ตรงแยกไม่มีกลวยด้วย
เดี๋ยวให้ป๋าเกรียงไกรพิจารณาดูนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ ให้ดูเฉยๆนะครับ ทำถูกหรือเปล่าไม่มีกลวยไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย ที่นี่ศรีราชาใช่ไหมครับศรีราชาเนาะ แยกอะไรอ่ะ
อัสสัมชัญ
อัสสัมชัญ